สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 นะคะ มิถุนายน 2565 เวลา 13:40 น.นะคะ ดิฉันกำลัง มุ่งหน้าไปที่ อำเภอวารินชำราบนะคะ เพื่อจะไปหาพี่ศักดิ์อภิชัยนะคะ พอดีมาเจอด่าน ขอใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นด่านของสภ.เมืองอุบลราชธานีนะคะ อันนี้เป็นวงเวียนหอนาฬิกานะคะ เราจะไม่เข้าไป พูดคุยแต่ขอเก็บหลักฐานการทำงาน ของเจ้าหน้าที่นะคะ เราจะไม่ถ่ายโดนประชาชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการตั้งด่านนะคะ อันนี้เป็นสี่แยกหอนาฬิกา ม.ราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ตั้งตรงวงเวียนหอนาฬิกาตรงแยกเลยนะคะ แล้วก็ดักทุกมุมนะคะ ด้านโน้นหนึ่ง อันนี้เป็นด่านนะคะ ไม่มีป้าย ไม่มีกลวยวางระยะ วางยาว150 เมตรนะคะ มีการเปรียบเทียบปรับที่ด่านนะคะ โอเคค่ะ ดักตามแยกเลยนะคะ ไม่มีกลวยวางยาวนะคะ ก็ เป็นหลักฐานการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ